รอบกี่ปี
น่าจะประมาณสามปีมั้งคะ
เออ ที่ห่าง
หรือเปล่าสองสองสองปีสองสามปี
เอาไม่ได้ไม่ไม่ได้ตั้งแต่มีลูกเหรอ
ไม่ เพราะว่าก่อนหน้านี้กี้เล่นเรื่อง มามี่ที่รักใหม่
อ่า
กับมาร์คจุฑาวุฒิใช่ค่ะช่องสาม
อะไรที่มันทำให้รู้สึกว่าอยากกลับมาอีกครั้ง
ที่ชอบตัวตัวบทด้วยแหละ อย่างที่บอกเราไม่เคยเล่นที่เป็นดราม่าขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะชอบตัวบทแล้วก็เออเป็นซีรีส์รีเมคจากทางเมืองนอกด้วย
จ้ะ
ก็เลยรู้สึกว่าอืมน่าสนใจดีนะ
แสดงว่าความดราม่านี้อยากอยากเสพอยากเสพความดราม่า
อืม อยากเสริมความเอออยากเสริมความดราม่าแล้วตอนแรกอ่ะ
เออ
เห็นว่ามันเป็นซีรีส์เนาะก็เขาบอกว่าสิบตอนแล้วคิดว่าโอ้ยสิบตอนใช้ไม่กี่วันก็เสร็จแล้ว
<laughs>
พอตอบตอบตกลงปุ๊บไปไปมาๆเขาบอกว่า อืม ทางจีนบอกว่าทำสองซีซั่นเลย
โอ
เออ้ จองตัวไว้แล้วเหรอ
จำตัวเป็นสองซีซั่นเลย
เบ็ดเสร็จกี่ตอนเนี่ย
ยี่สิบค่ะ
<laughs>
ก็เลยอ้า
อ่ายาวละ
ว
งานยาวแล้ว
งานยาวเล
เออ
ย
อย่างที่บอกว่าต้องไม่ part ดราม่าแล้วเป็นเรื่องครอบครัวหนักอย่างเงี้ยจริงๆมันต้องมีข้อสนิทอะไรให้มันแบบบ้างไหมคะสำหรับมาร์กี้เอง
มีบ้างนิดนึงนะยิ่งแบบว่าพอเป็นเป็นดราม่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็แบบ เราเราอ่ะไม่ชอบแบบว่าทุกเรื่องชาวบ้านเอางี้ดีกว่าไม่ชอบทุกเรื่องเอาเรื่องคนอื่นมาใส่ใจ
เออ
แล้วก็ต้องมานั่งร้องไห้ในเรื่องที่ไม่ใช่ของตัวเอง
เออ
ไม่ชอบเลยปกติเลยแบบไม่ค่อยรับดราม่าเลยเวลามีดราม่ามานี่คือแบบไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เออ ไม่เอา
แต่อันเนี้ยรู้สึกว่า เออมันมันต้องแล้วแหละ เราทำอาชีพนักแสดงมาก็นานละเราจะแบบว่าขี้เกียจแบบนี้ไปตลอดไม่ได้
<laughs>
เราเราจะแบบเราจะแบบว่า เอาแต่อะไรที่ง่ายๆนึกออกใช่ไหมเราจะแบบเลือกแต่อะไรที่ง่าย
เออ
ๆ อะไรที่ถนัดถนัด เป็นแบบนี้ไปตลอดไม่ได้แล้วแหละ ก็เลยรู้สึกว่า เอ้ย มันเหนื่อยก็ต้องสู้สิวะกี้ มันแบบยากก็ต้องทำก็ต้องสู้สิ
เออ
เราจะแบบ
อันนี้คือกี้คุยกับกี้
เราจะ ใช่กี้คุยกี้เราต้องลูกเราต้องสู้สิวะกี้เราจะเลือกแต่แบบง่ายๆกินหมูไปตลอดชีพหรอก็ไม่ได้ก็เลยรู้สึกว่าอ่ะ
พี่เวกี้อยู่ กี้ ง่าย
สู้
ๆเออ mindset ใหม่
แล้ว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 เราเตรียมความพร้อมในครอบครัวยังไง
แล้วแล้วก่อนรับได้
เตรียมความพร้อมในครอบครัวเหรอ เออคือโชคดีมันไม่ได้แบบเป็นคิวที่เป็นแบบจันทร์อังคารพุธทุกจันทร์อังคารพุธอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเราล็อกวันว่าโอเคเราถ่ายวันนี้วันนี้วันนี้นะ วันนี้วันนี้วันนี้เราก็ทำการบ้านล่วงหน้า แล้วก็อ่ะตอนไปถ่ายก็ถ่ายเพื่อให้แบบเรียบอะไรอย่างเงี้ยก็ค่อนข้างแบบจัดแจงตารางได้ง่ายหน่อย
อืมอย่างเมื่อกี้กี้บอกว่ากี้บอกว่าสู้แต่ว่ามันมีฉาก
แล้วการรับงานของเรา
love scene อ่ะมัน มันมันท้าทายเรามากเลยนะ
คือถ้าของกี้เทียบกับคนอื่นเนี่ยเบาไปเลย เบาไปเลย ของเราเน้นเรื่องแบบว่า ไม่ได้แบบไม่ได้แบบเน้น love scene ขนาดนั้น แต่เน้นแบบว่าต่อสู้กับ
ปะทะอารมณ์
อารมณ์เอ่อต่อสู้กับอารมณ์ทั้งตัวเอง แล้วจะจัดการกับปัญหายังไง แล้วมีแบบสังคมคือแบบว่าคือตัวละครมันอยู่ในสังคมที่ที่เนี่ยแบบมีสื่อคอยมา
อ่า
เจอต้องไปงานต้องออกอีเวนต์ต้องอะไรอย่างเงี้ย แต่ในวันที่แบบว่าตัวละครเนี่ยทุกข์เจอเรื่องที่แบบหนักมากๆ แต่ต้องแบบออกมาแล้วยิ้มเหมือนแบบว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะมาสัมภาษณ์ว่าแบบว่า แล้วเป็นยังไงคะกับสามีอะไรอย่างเงี้ย มันก็แบบว่าเป็นเป็นบทที่ค่อนข้างซับซ้อน complex ค่ะ
อ่าพอมาเล่นนะคะพอมาเล่นแล้วมันมี
เป็นเมียหลวง
เป็น
ผลต่อ mindset เราไหมว่าแบบฉันจะกลับมาระแวงภัยเงียบโกภัยเงียบ
มันขัดกันมาเพราะว่ามันมันก็ดูแบบไม่ได้
ไอ้เนี่ย
ว่าไปเงียบ
สักหน่อยเหมือนกันนะ
มันดูมันดูไม่ได้ต่างกับชีวิตนะหมายถึงเราก็เป็นดาราเราก็มีเป็นเมียหลวง
มันก็ถูกคือเอาจริงนะตัวละครที่กี้เล่นน่ะมันสามารถเกิดขึ้นได้กับทุกคนเลยอ่ะ มันสามารถเกิดขึ้นได้กับ หลาย ๆ คน เราไม่รู้ว่ามันจะเกิดขึ้นหรือเปล่า อ่านบทไปแล้วก็
นะชีวิตใครนะ
เอ๊ะไหนขอเช็คโทรศัพท์สามีหน่อยดิ
อ่า
เออ
เอ๊ะยังไงนะ
คือว่าความหวาดระแวงมันมาเหรอ
แสดงว่าเล่นไปเอ๊ะไปเหรอ
เล่นไปก็มีบางทีเอ๊ะไป เพราะว่าในเรื่องเนี่ย
เออ
มันมันคนใกล้ตัวหมดเลย มันคนใกล้ตัวหมดเลย
อ่า
โอ้
เราก็แบบว่า
เริ่มระแวงเนาะเริ่ม
ยังไงนะ
สา
ระแวง สะกิดไหมข้างๆแบบเอ๊ะเอ๊ะ
สามีงงกับพฤติกรรมเราไหม
เธอเธออะไรอย่างเงี้ยเออ
ไม่แต่ว่าเราเราเราก็แบบว่าไม่ได้ไม่ได้แบบขนาดนั้นนะแต่ว่ามันมันขนาดอ่านเองยังแบบว่าพารานอยไปเองเลยยังแบบว่ากลัวไปเองแล้วแบบว่า
อ่า
เออมันมันเป็นไปได้ง่ายเหมือนกันนะแบบอย่างบางทีเราอาจจะสนใจแต่ตัวเองมากเกินไปไม่ได้สนใจคนข้างตัวเราหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ถือว่าเป็นเขาเรียกอะไรเป็นเป็นการเตือนสติว่าอ่ะทุกอย่างแบบการที่แบบว่าอยู่เป็นครอบครัวแล้วอ่ะมันไม่ใช่แค่เราอย่างเดียวละมันคือเราและเขาทำยังไงให้เรามีความสุขและเขาก็ต้องมีความสุขด้วยเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างกี้กี้ถ้าเจอในสถานการณ์เนี้ยถ้าตัวเองจะทำไงเพราะว่ามันก็เป็นดาราเหมือนกันในเรื่องอะ
ยากเหมือนกันนะ
โอ้ย
ยากเหมือนกันอ่ะ
หาทางออกไม่เจอเลยเหรอ
ก็ออกมาก็ต้องยิ้มอ่ะ
โอ้
คือถ้าเราออกมาก็ต้องแบบ มันมัน มันถูกบังคับ มันถูกบังเออ มันถูกสถานการณ์บังคับอยู่แล้วแหละ ถ้าสมมติว่าเราอยู่ในจุด แบบนี้อะไรอย่างเงี้ยเนาะ แต่ว่าจะเออจะจัดการไงว่าคิดไม่ออกคงโทรหาเพื่อน
ลองให้ก่อนไหม
เพราะแบบว่า
เฮ้ยคนไหน
คงหลายคนเลยอ่ะ
โอ้
อาจจะแชท จี พี ที ด้วยอีกหนึ่ง
โอ
อ๋อ้ ไม่อย่างอย่างอย่างพอบทมันหนังเนี้ยมีการกลับไปปรับทุกข์กับสามีไหมว่าเธอวันนี้ฉันเล่น
เออเจอ
dark มากฉันเล่นดราม่ามาก
ก็จะมีมีบอกแบบโอ้ยวันนี้แบบปวดหัวมากเลยอ่ะเครียดอ่ะมันร้องไห้แบบทั้งวันเลยอ่ะ คอก็เจ็บ ตาก็บวมแบบว่าโอ้ยฉันไม่อยากถึงขั้นบอกบอกพี่ป้องบอกว่าแบบ ไม่อยากเล่นแล้ว
โอ
เอ้อ
ไม่อยากเล่นแล้วเอออะไรอย่างเงี้ย
สามีว่ายังไงอ่ะสามีว่ายังไง
เออ
เล่นไปเถอะ
ให้กำลังใจยังไง
เขาบอกว่าทำได้
เอา
อ่า
สู้ทำได อยู่ทำได้อยู่แล้วอีกนิดนึงก็แบบจะเสร็จแล้วอีกไม่กี่คิวอะไรอย่างเงี้ย แล้วแบบบ่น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 ไปอย่างเงี้ยนะวันรุ่งขึ้นฉันก็ตื่นขึ้นมาแล้วก็
ไปทำงานต่อ
ไป
มีความกังวลเรื่องลูกๆบ้างไหมว่าเออเขาอาจจะได้เห็นได้เจอ เรื่องผลงานของเราอะไรอย่างเงี้ย
ไม่น่าจะไม่น่าจะเพราะว่าเขายังไม่ได้สนใจ เอ่อขนาดทุกวันนี้เปิดละครตัวเองให้ลูกดูยังลำบากเลยอะค่ะ
อ่า
ขนาดเป็นเรื่องที่แบบว่าสนุกสนุกอะไรอย่างเงี้ยแบบว่ารักเกิดในตลาดสดอะไรอย่างเงี้ย
แสดงว่าเป็นคนไม่ดูละคร
feel อย่างเงี้ย พอเขาเปิดมาเจอหน้าแม่เขาแบบว่าเขาบอกอะไร boring น่า
โอ้
เขาเบื่อเหรอเขาเบื่อ
เบื่อ น่าเบื่อเขาบอกว่ายังไม่ทันได้อะไรเลยเจอหน้าแม่ปุ๊บนี่คือแบบว่ามามีเหรอมามีเหรออ๋อ
บอยเลย
boring
โอ้
เปลี่ยนไปดูดูการ์ตูน
โอ้
น่าจะแบบว่ายังแบบว่าอยู่ใน ใน
ช่วงเพลิดเพลินอ่ะ
เขาเรียกอะไรช่วงช่วงที่ชอบดูการ์ตูนแล้วนางก็ไม่รู้ว่าแม่เล่นละคร
เออ
นางเหมือนเขาไม่เข้าใจอ่ะว่าแบบว่าแม่ทำงานอะไรใช่
จะเล่นทำไม
อ่า
มันเขามาเคยแบบถามเราว่าแบบว่า มันมีทำงานอะไรเหรอ
เออ
เราก็เล่นละครไงละครอะไรอ่ะ
เออ
ก็ที่เคยเปิดให้ดูอ่ะแล้วเขาก็ทำหน้าแบบงงๆอะไรอย่างเงี้ย
คนคนไหนคะคนไหนที่
ทั้งคู่แต่แต่มีก้าจะขี้สังเกตเขาจะแบบว่าบางทีแบบเดินห้างเดินอะไรอย่างเงี้ยก็ถามว่าทำไมคนถึงมองทำไมคนถึงต้องมองแบบนี้และถึงต้องแบบทำไมเขาถึงทักรู้จักเหรอใครอ่ะรู้จักกันเหรอ
ทั้งคู่เลย เออ เออ
ไม่รู้จักลูกถ้าไม่รู้จักแล้วทำไมถึงต้องทักกัน
ทักทำไมเออเออ
ก็สงสัยเขาน่าจะเห็นมามีในละครมั้ง
อ่า
ละคร
อะไร
แล้วเขาเชื่อไหมว่าแม่เขาเป็นนางเอก
แล้วเขาก็ไม่ถามละ
เขาเชื่อไหม
เออเออไม่ไม่
เขาไม่
เขาไม่รู้
เขาไม่รู้ เราเสีย self ไหมเราเป็นนางเอกมาตลอดชีวิตนะ
ลูกตอนนี้ลูกคิดว่าแม่ไม่มีงานทำอยู่
อ๋อ
อ๋อเป็นคนว่างงานเหรอ
ว่างงาน
คิดว่าเราตอนนี้คือลูกคือพ่อเป็นนักร้อง
อ๋อตายละ
เออ
อ่า
อ่า
ส่วนแม่เนี่ยตามพ่อไม่มีงานทำ
ตัว
แม่เป็นแม่บ้าน
อ๋อก็คือเป็นคนว่างงานอยู่บ้าน
แม่รู้สึกยังไงที่ลูกคิดกับเราแบบนี้
เอาที่นางสะดวกเลยดิฉันพูดจนปวดเจ็บคอไปหมดละ
เจ็บคอไปแล้ว
นางไม่เข้าใจนาง
แต่แต่ละกลายเป็นคนตกงานเฉยเลย
แม่ไม่มีงานทำ
เป็นนางเอก
เออ
ไม่รู้อะไรทั้งสิ้น
ไม่รู้เลยเลยไม่รู้เลยเลย
ไม่รู้อะไรทั้งสิ้นรู้แต่ว่าพ่อเป็นนักร้อง
เออ
แล้วในพ่อทำไมถึงต้องไป
หักหัวอย่างนั้นล่ะ
เออ
นางชอบของนาง
แฟชั่นใหม่ของคุณพ่อ
นางชอบของนางแต่อันนี้เราไม่ขัดเพราะว่าพอผมขึ้นก็มองไม่เห็น
เออ อ่า
ใช่เราเลยเฉยๆ
มีมีการแจ้งเตือนก่อนไหมว่าจะไปแล้วนะ
เออจะไปต่อเลย
เขาก็ถามก่อนค่ะทุกอันเขาจะถามก่อนขอก่อนว่าแบบ โอเคไหมได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเราก็บอกคือสำหรับเราอะส่วนตัวเราก็รู้สึกว่า ผมขึ้นเจ็ดวันก็มองไม่เห็นแล้วเป็นเราเราไม่สักเจ็บให้เจ็บให้ไม่มีใครเห็น
เออเออ
แต่ถ้าเขาอยากจะเจ็บแบบไหนก็แล้วแต่เลย
อ่
เออ
แต่เวลาสักนี่เขาเขามีเรื่องราวไหมเพราะว่าใน
า
เขามีเขา
ร่างกายก็ต้องมีเรื่องราว
เออใช่ใช่เขามีเขามี story ตลอดนะกับแต่ละรอยสักแต่ละรอยของเขาอ่ะ
มีเรื่องราวนางมีเรื่องราวใช่ให้ให้เขาบอกเองดีกว่าว่าแบบ story เขาคืออะไรไงแต่เขามีแบบเขาเป็นคนมี story อยู่แล้ว
เออ
ถึง story ไม่มีเขาก็สามารถสร้าง
<laughs>
ได้ทุกอย่างอยู่ที่การสร้างที่ตัวเรา
เพื่อให้ได้สัก
แน่นอนอยู่แล้วค่ะ
เขาบ่นเรื่องความเจ็บไหมครับที่หัว
ที่ไปด้วยวันนั้น โอ้โห
มีมีน้ำตาไหมคุณสามีมีน้ำตา
อื้อหือ คือแบบว่า มันไม่มีช่วงที่แบบว่าไม่เจ็บเลยอ่ะคือแบบว่าเห็นหน้าแล้วแบบว่า
เออเจ็บ
เจ็บ
เหมือน
รู้เลยว่าเจ็บขนาดแบบว่า
เหมือนกี้เจ็บกว่าเลย
ไม่คือคือเวลาปกติอะถ้าเรายกรูปแบบยกเขาเรียกยกโทรศัพท์มาถ่าย
เออ
เขาจะฮึบเขาจะฮึบแล้วก็นั่งแบบเท่ๆเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ชิวๆอ่า
cool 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 เพื่อที่เวลาเอาไปลงโซเชียลจะได้ดู
เท่เท่
cool cool
ไม่เจ็บไม่เจ็บ
นี่ไม่มีภาพ
พอแล้วคะ
cool เลยมันเก็บไม่ได้เลยมันแบบว่ามัน
เจ็บอย่างเดียว
มันโอยตลอด
คือแบบว่าหยีตาตลอดแบบว่า
เออเออ
มันคงเจ็บอะซึ่งโอ้
แล้วเจ็บจริงๆสงสารเขาไหมคะหรือว่า
เออสมสม
ก็แล้วแต่กรรมใครกรรมมัน
ไม่เลือกเลือกเองเลือกเอง
<laughs> ให้ลึก
ไม่ได้สงสารแล้วก็ไม่ได้ส่ง
เออ
เลือกเอง
neutral ค่ะเลือกเองแต่เราก็ไปนั่งเป็นเพื่อนไงเผื่อนางจะอยากกินนู่นหานี่มันนานนะใช้เวลาเจ็ดชั่วโมงอะแต่ละอันนะสองอันก็
สี่ชั่วโมง
สิบสี่ชั่วโมง
สี่ชั่วโมง
ตายเธอจะครึ่งวันไปแล้วเธอ
เมื่อกี้
ใช่แต่ไม่ได้ทำติดกันนะ
มีตรงไหนที่ยังไม่ได้สักอีกบ้างไหมคะ
ค่ะ เยอะแยะ เยอะแยะถ้าจะบอกว่าเหลือก็เหลือเยอะถ้าจะบอกว่าเต็มก็เต็มเยอะเช่นเดียวกันค่ะ
ส่วนพี่กี้เราจะไปตรงไหนอีกไหมคะ
ไม่แต่ละคนชอบไม่เหมือนกันเนาะของ
จะไปไหน
ที่ไม่ได้เขาเรียกอะไรไม่ได้ ชอบประมาณนึง ชอบประมาณนึงแล้วก็เรื่องราวในชีวิตไม่ได้มีเยอะแยะ <laughs> ก็เลยแบบว่ามีแค่แบบชื่อลูกนิดๆหน่อยๆแค่นั้นค่ะ
วันเกิดละ
วันเกิด
ค่ะสนุกดีค่ะ
ปีนี้เป็นไง
เออ
อันนี้ไม่ได้จัดนานกัน
บ้างพี่
ที่จัดมาสามปีแล้วปีที่แล้วก็จัด
ครับ
อืม
อ๋อ
ปีก่อนหน้านี้ก็จัดก็สนุกดีค่ะ
อืมแต่ปีนี้ทุกคนดูแบบ
พร้อมใจกันมา
อืม
ก็โอ้ปีนี้คนมาเยอะเหมือนกันปีนี้คนมาเยอะเหมือนกันแล้วก็สนุกดีค่ะตายไปสองวันนะ
โอ้ คือจมไปเลย
สามสิบหกชั่วโมงกว่าที่จะฟื้น ไม่รู้ว่าอะไร
เออ
เออ
ไม่รู้ว่าเพราะอะไร
ก็คือทำอะไรไปเยอะแยะมากมาย
จำได้บ้างไม่ได้บ้าง
ก็คือเรียกว่าคืนสังเวียน
ค่ะ
คือสังเวียน
ก็นานๆที
เออ
เอ อ
นานๆทีแล้วก็แบบว่ารวมตัวกับเพื่อนได้หลายๆคนมันก็ไม่ใช่ทุกครั้งไป
เออ
ใช่
ต้องเปลี่ยนเลย
ไหนๆก็ไหนๆแหละ
สามีให้อะไรสามีให้
เออ
มีเสิร์ฟไหมคุณสามีเสิร์ฟ
อะไร
คุณสามีให้ของขวัญอะไรปีนี้
อะไรไหม
เขาให้ของขวัญมานานแล้วแล้วเป็นชิ้นใหญ่ชิ้นหนึ่งที่รวบไปเลยเจ็ดปีจะได้ไม่ต้องมานั่งคิด
เออ
โอ้
ทุกปี
รวมเจ็ดปีเลยเหรอ
โหรวบเจ็ดปี
เดี๋ยวก่อนเจ็ดปีเลยเหรอ
รวบเจ็ดปีไปเลยนี่ปีที่เท่าไหร่แล้ววะนี่สาม
นับ
กี้ถ้ากี้จะไม่ผิดกี้จะได้อีกทีหนึ่งตอนอีกสามสี่ปีข้างหน้า
โอ้โ
โอ้
ไม่งั้นกี้ลอง
ห
แสดงว่ามัน
อธิบายนิยามว่ามันทรงคุณค่าแค่ไหน
มันใหญ่มันทรงคุณค่า
เออ
ทำไมมันใหญ่ขนาด
แค่ไหน
สิ่งนั้น
นั้น
น่าจะลืมกันไปแล้วแหละเพราะว่ามันสาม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 สี่ปี
มันอะไรอ่ะ ลืมอย่างอะไร อะไรอ่ะ
เออ
ได้แหละ
รถเหรอ
พี่พี่ก็ลืมเหมือนกันเนี่ย
ซื้อรถให้
อ๋อซื้อรถ
อ๋อ
ใช
ซื้อรถให้เอ่อ
ใช่ค่ะเพราะ
ก็เลยบวกไปเลยเจ็ดปี
บวกไปเลยเจ็ดปีไม่ต้องมานั่งคิดว่าปีนี้จะให้อะไร
เราไม่ได้ add เพิ่มเลยเหรอ
เห็นไหม เราช้อยง่าย
ก็เราไม่มี
add เพิ่มเลยเหรออุตส่าห์
อยากมา
เป็นภรรยาที่ดีเป็นแม่ที่น่ารักของ
add on
add เพิ่มไม่ต้องรอให้ถึงวันเกิดเราสามารถเออ
โอ้ add add ตลอดทางเหรอ
เราสามารถขอบคุณค่ะ เราเป็นคนไหว้เก่ง
<laughs> เออไว้สวยไว้สวย
เออนอบน้อม
ค่ะ
โอเค
โอเคนะโอเคคร
โอเคนะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่
ับ
ขอบคุณกี
ะ
้
จริตแม่ถอดก็อยากใจ
ต่อมากี้